อันยองยองเพื่อนกลับมาพบกับแอร์กอนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับการอัปเดต patch ของ Seven Knights Server เกาหลีนะครับ วันนี้เป็นการมาของอูฟูฟูฟวยนุตุถวยถวยโอซิสนะครับ หรือว่าอีกนามหนึ่งของเธอคือโรซี่นั่นเอง เป็นบรรพบุรุษของคริสเน่นะครับ ซึ่งมาในกลุ่ม O Seven Knights นะฮะ นี่ชึบ สรุปคือเขาคือโอซิสนะ ไปอ่านมาแล้วนะครับ จากเพจ The Terra Library นะครับ แอดมิน The Terra Library เนี่ยเขา แปลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยโรซี่หรือว่าโอซิสเนี่ยนะครับเป็นมือสังหารของตระกูลซิลเวอร์ซอร์นั่นเองก็คือตระกูลของต้นตระกูลของพี่คริสนะครับ และเธอก็คือคนที่ฆ่าเดโลนส์ด้วย และแน่นอนว่าเเธอเนี่ยเปลี่ยนชื่อแล้วก็ประมาณว่าเพื่อที่จะล้างบาปตัวเองเธอเลยไปประมาณว่าไปบวชอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเอ่อสโนเลตหรือว่าที่ตายหาไปที่เธอฆ่าไปเนี่ยกลับกลายมาเป็นผีเดโลนเนี่ยแล้วก็มาไล่ฆ่าคนในโบสถ์เธอล้างแค้นนะฮะทีนี้เธอก็เลยประมาณว่าจะไปล้างแค้นเดโลนคืนอีกทีนึงคือความจริงเธอก็เริ่มก่อนนะนะเออเธอไปฆ่าเขาก่อนนะครับทีนี้พอเดโลนมันฟื้นคืนมาฟื้นมาเป็นเดโลนใช่ไหมมันก็มาไล่ฆ่าคนในโบสถ์ของเธอตายหาหมดนะครับ นั่นแหละนะครับเอ่อหลังจากนั้นก็คือ เธอหลังจากที่เธอเป็นแม่ชีเนี่ยเธอเห็นทุกคนฆ่าตายหาไปหมดโดนโดนฆ่าตายหาไปหมดแล้วเนี่ยเธอก็เลยตามไปล้างแค้นเดโลนต่ออีกรอบหนึ่งนะครับทีนี้หลังจากไล่ล่าเดโลนจนหน้ามืดตามัวเนี่ยไปติดกับของเดโลนก็เลยถูกถีบส่งเข้าไปอยู่ในดินแดนอาบีส แต่เธอก็ใช้พลังแห่งการทำลายล้างหลบหนีออกมาได้นะฮะก็คือผุดออกมาแต่ว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยมันยังค่อนข้างจะดูแถๆไงก็ไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆคือเธอ เป็นบรรพบุรุษของคริสเน่และเป็นคนที่ฆ่าสโนเลตจนกลายมาเป็นเดโลนนั่นเองนะครับเป็นมือสังหารของตระกูลซิลเวอร์ซอร์ เอาล่ะนี่คือคร่าวๆเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของเธอนะจ๊ะขอบคุณเพจ Terra Library ด้วยใครอยากอ่านเนื้อเรื่องเพิ่มเติมเดี๋ยวผมแปะลิงก์รายละเอียดไว้ในด้านล่างของคลิปนี้ละกันนะครับเอาล่ะเธอมาเป็นธาตุมืด speed สามสิบสามและ skill fucking โอ พี shit นะครับอ่ามี skill อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเธอเป็นสายสมดุลที่ speed สามสิบสามและมีการโจมตีปกติเป็นการตีแบบ สองเป้าหมายนะครับรวมถึงมีเกราะอมตะสาม turn และถ้าเกิดเธอ มีอะไรนะ อัปเกรดเลยว่าห้าสิบเธอจะได้เกราะอมตะสาม turn ในทุกๆชีวิตที่เธอฟื้นคืนชีพมาด้วยดังนั้นใส่แหวนตายเกิดขึ้นมาเธอก็จะมีอมตะสาม turn อีกรอบหนึ่งนั่นเองค่อนข้าง โอ พี นะครับอมตะสาม turn จะไม่เยอะแต่ถ้าเกิดมีทุกชีวิตเนี่ยค่อนข้างดี เพิ่มโอกาสติด Special Basic Attack ให้กับทั้งทีมนะฮะ เอ่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อเธออัปเกรดนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอแป๊บนึง เอ๊ะ อันนี้มันเพิ่มโอกาสติดสถานะ ไม่ใช่หรอ อ๋อ อันนี้โอกาสจะไปเชื่อไปจี attack ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า อัปเกรดเลเวลสี่สิบหก นะครับ เธอจะมีเพิ่มโอกาสติดสถานะอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น buff Special Basic Attack ให้ทั้งทีม ยี่สิบห้า แล้วก็พออัปเกรดสกิลเลเวลสี่สิบหก เธอจะได้ buff โอกาสติดสถานะให้กับทั้งทีมอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเอ่อ Special Basic Attack เป็นการโจมตีแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ทั้งทีมด้วยพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ก็เป็นการ Special Attack แบบตีแล้วก็ฮิวเพื่อนๆทั้งทีมนะครับ การโจมตีของเธอเป็นการโจมตีแบบสองเป้าหมายด้วย อ่ะ ต่อไปไปดูสกิลการใช้งานกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง สกิลล่างก่อนนะครับ
빛의 여신을 따라 악으로부터 그들을 인도할 것입니다.
สกิลล่างของโรซี่หรือผมจะขอเรียกว่าพระแม่แล้วกันนะฮะ ของพระแม่เนี่ยจะเป็นการเร่ง turn ศัตรูทั้งหมด สาม turn ลดอัตราฟื้นฟูนะครับ
빛 의 여 신을 따 라
ทั้งหมดของฝั่งตรงข้ามห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นาน สาม turn แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเวทให้ตัวเอง สาม turn นะฮะ มีทั้งหมด สาม เอฟเฟกต์ด้วยกัน buff เวทตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เร่ง turn ฝั่งตรงข้าม สาม turn แล้วก็ติด debuff ลด heal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สาม turn
빛 의 여신을 따라 악으로부터 그들을 인도할 것입니다.
ส่วนอีกสกิลหนึ่งนะครับ สกิลบนนะครับ เป็นการโจมตี หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้า เป้าหมาย สอง ครั้ง ทะลุ buff แล้วก็มีโอกาส dead ศัตรู หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสกิลที่มีโอกาสติด dead สูงที่สุดในเกมนะตอนนี้สมเป็นบรรพบุรุษบรรพบุรุษของคริสติเน่ แต่สกิลนี้ไม่มี double dead แบบคริสติเน่นะครับ ที่ปาทีเดียวหายไปเลยวูบเดียวนะครับ ก็คือปัก dead บนหัวนั่นแหละ แต่เปอร์เซ็นต์การติดสูงมากๆนะครับ ไปกับทีมสถานะยังไงก็ติดอะต้านไม่ได้แน่นอนนะฮะ เรียกได้ว่าอันนี้คือบังคับติด dead อะสกิลเนี้ย
지옥의 원형이여, 달빛의 칼날 속으로.
โอเค ต่อไปสกิล Awake นะครับ สกิล Awake เนี่ยเป็นสกิลที่
의 끝으로
จะโจมตี ห้า เป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด สาม ครั้ง แล้วก็ชุบชีวิตตัวละครที่ตายทั้งหมดในทีม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมา เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อมีของรัก Top Option นะครับ ของรัก Option สาม จะมอบ buff ชุบชีวิตให้กับทั้งทีม อีกชีวิตหนึ่งโดยตายเกิดมาได้เลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือชุบขึ้นมาและมอบ buff ตายเกิดให้อีกรอบหนึ่ง ขี้โกงมาก skill wake ขี้โกงจัดๆและโจมตีก็สามฮิตด้วยนะ คือถลุงเกาะเยอะมาก คือสู้กับทีม speed ก็ดีอ่ะคือถลุงเกาะเยอะแล้วก็ ชุบด้วยชุบเสร็จมอบ buff ชุบให้อีก เมื่อมีของละ top option ดังนั้นเนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องอัปเกรดเลยว่าห้าสิบแล้วก็มีของละ top option ให้ครบคือใช้เวลาในการปั้นนานหน่อยแต่ว่าความเก่งเป็นของจริงระดับ โอ Seven Knights นะครับเก่งมาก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 ตอนแรกมันจะมีลดต้านใบด้วยแต่เหมือนเขาออกไปเพราะมันรู้สึกว่าเหมือนมันจะ โอ พี เขาเลยเอาออกไปหน่อยนึงนะครับอันนี้โจมตี critical นะฮะเอาตะเกียงฟาดทีหนึ่งนะฮะ อันนี้นะไม่ใช่แท็กก็ นี่นะครับเอาดาบฟาดอิเตตริกเรียอาซากุเมะนะฮะใครดูพระแม่ของดบดนมาก็น่าจะ เหมือนนะฮะตะเกียงแม่งโคตรเหมือนพระแม่เลยอ่ะ เออผมนี่ฮาซากุเมะเลยนะฮะ อ่ะ ถามว่าลงกับทีมอะไรได้บ้างผมว่ามันลงได้สองทีมคือทีมสถานะกับทีมถึก ไปได้ทั้งคู่เลยเลือกเอาได้นะครับแล้วก็น่าจะมีการผสมทีมแบบใหม่ขึ้นด้วยพระแม่น่าจะใส่แหวนชุบอันนึงแน่นอนแล้วก็ประดับเป็นประดับสถานะอีกสักอันนึงอาจจะเป็นช็อตชา stun death อันนี้แล้วแต่นะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะไปกับประดับสถานะกับประดับชุบเนี่ยแหละน่าจะเหมาะกับพระแม่ที่สุดแล้ว ส่วนไอเทมสวมใส่คิดว่าพระแม่น่าจะเป็นตัวเปิดให้กับทีมถึกได้หรือว่าเป็นตัวเปิดให้กับทีม speed แทนน้องหมาได้เลยเนื่องจากว่าเป็นตัวละครที่เพิ่มโอกาสติดสถานะมันดีกว่าน้องหมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตีสองเป้าหมายเหมือนกันดังนั้นเนี่ยก็สามารถใส่สถานะได้ถึงสองเป้าแทนน้องหมาได้สบายๆแล้วก็การตายยากดูเหมือนจะตายยากกว่าหมาด้วยซ้ำแล้วมี buff ชุบให้อีกลดความเสี่ยงของทีม speed ที่แบบบุกแล้วแบบพลาดแล้วตายหาหมดนะครับอันนี้ยังมีชุบมีประกันชีวิตลุกขึ้นมา combo กับคริสได้ดีมากๆเพราะว่าคริสเนี่ยนะครับทุกๆชีวิตของเขาเนี่ยจะได้ Void Shield สี่ทุกครั้งทุกครั้งที่เขาลุกขึ้นมา นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่ ตายเกิดแล้วพระแม่ชุบต้นตระกูลเขาชุบขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะได้วอยสี่ทุกครั้งแล้วถ้าเกิดคุณใส่แหวน Agility แบบ Awake ให้กับคริสติเน่คริสติเน่จะตื่นขึ้นมาพร้อมกับ buff Agility และวอยสี่ทุกชีวิตลองนึกสภาพว่าคุณฆ่ามันไปสองชีวิตแล้วแล้วมันชุบขึ้นมา แล้วมันก็ตายเกิดได้อีกรอบนึงเท่ากับคริสติเน่มีสี่ชีวิตดังนั้นบอกเลยว่าคริสติเน่ไม่ใช่ตัวที่ตายง่ายอีกต่อไปแล้วเมื่อไปกับพระแม่นั่นเองดังนั้นมันเกิดมาคู่กันจริงๆนะครับต้นตระกูลเขามาเพื่อ save คริสติเน่แล้วมันก็ไปได้ดีกับทั้งไอรีนแล้วก็ ทั้งมิสถึด้วยเพราะว่าเป็นตัวละครที่ตายยากกันอยู่แล้วแล้วพอยิ่งมีตายเกิดก็ยิ่งโคตรบรมโคตรตายยากเข้าไปอีกแล้วถ้าเกิดไปกับทีมถึกไปกับพวกลูดี้ก็ไม่ใช่ว่าจะแย่นะครับเพราะว่าลูดี้ก็มี buff ตายเกิดอยู่แล้วและนี่ยังมีชุบทีมถึกขึ้นมาทั้งทีม Hero Never Die ได้อีก บอกเลยว่าค่อนข้างจะครบเครื่องมากๆสำหรับตัวละครนี้แล้วก็เปิดทางเลือกให้ผู้เล่นในการที่จะ ผสมผสานจัดทีมได้ค่อนข้างจะหลากหลายมากๆดังนั้นเดี๋ยวอาจต้องรอกันอีกสักอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นะครับเพราะว่าพระแม่จะได้รับจากปราสาทเนี่ยสามตัวในวันอาทิตย์นี้แล้วก็ เอ่อกิจกรรมจะได้อีกตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวในกิจกรรมนะครับจะได้พระแม่นะครับโรซี่หนึ่งตัว ผมไม่รู้จะเรียกโอซิสหรือโรซี่ดีนะครับ คือเขาเปลี่ยนชื่อตอนไปบุไปบวชไง คือตอนแรกเป็นโอซิสเป็นนักฆ่าแต่แบบอยากลืมตัวเองแบบประมาณว่าฉันฆ่าคนมาเยอะฉันไม่ไหวแล้ว อยากจะล้างบาปแล้วก็เปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นโรซี่นะครับ แต่เอาเอาง่ายๆนะครับ ผมเรียกว่าพระแม่แล้วกันอ่ะ ซึ่งก็อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพระแม่ทั้งหมดนะครับใน skill ของเธอผมพูดครบแล้วนะ ปกติผมจะชอบลืมเปิดแอนิเมชันบ้างอะไรบ้างรอบนี้ไม่ไม่พลาดนะ ของโลกของรักพูดครบแล้วนะครับ <laughs> หวังว่าจะไม่ลืม ถ้าลืมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะอ่ะอันนี้ร่าง
여신의 뜻 입니다.
awake แล้วก็
여신의 가 오를
ร่างของดาวแม่ชีของเรานะฮะ
여신의 가오를 여신의 가오 를
อืม อ่ะทีนี้มันมี quest กิจกรรมใหม่ของเอ่อพระแม่มาด้วยครับ มีอยู่ สอง กิจกรรมด้วยกันนะครับ กิจกรรมแรกเนี่ยเอ่อ quest ค่อนข้างทำได้ยากพอสมควรนะ ผมบอกเลยว่า quest แม่งแบบ ลำใหญ่มากอะเพื่อนๆอาจจะต้องแบบปวดเศียรเวียนเกล้าแล้วใช้เวลาในการทำ quest นานนิดนึงนะ quest แต่ละอันนี่ผมแบบปวดกระบาลมาก คืองงมากว่าเอาอย่างนี้จริงๆเหรอนะครับ อันดับแรกนะครับ อันบนสุดเลยนะครับ คือเปิดกระดานหมากรุก สามสิบ ครั้ง กระดานหมากรุกตัวละคร นั่นหมายความว่าใช้เวลาเนี่ย ถ้าเปิดวันละสามก็คือ สิบ วัน โคตรนานนะฮะโคตรนานจริงๆ ยกเว้นว่าจะยอมจ่าย ruby แล้วแบบ เปิดเพิ่มอาจจะได้เร็วกว่านั้น อันที่สองนี่ก็บรรลัยพอๆกันคือผสมตัวละครขึ้น หก ดาว สามสิบ ตัว แม่งอย่างกับเซิร์ฟ New World นะฮะ เอ่ออันนี้แม่งครับใครครับคาม <laughs> เห็นแล้วแบบโคตรเซ็ง เอ่อต่อไปคือย่อยของรัก สามสิบ ชิ้นนะครับ ก็คือให้สุ่มกระดานของรักกันแหละวันละ สาม ชิ้นมาแล้วก็เอามาย่อยนะครับ จะได้แพ็กสุ่มโซคืนมา ทีนี้ใช้จ่ายกุญแจ สามพัน ทอง อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่ก็แค่เปิด auto farm ทิ้งไว้ สามพัน กุญแจนะครับ Adobe รีแล้วก็เอ่อเปิด auto ทิ้งไว้นะครับ วันละประมาณวันหนึ่งก็จะฟาร์มได้ประมาณพันแจนะ สามวันก็ครบแล้วนะครับ อันนี้จะได้ สาม ล้านทองคืนมา แล้วก็ quest สุดท้ายเนี่ยใช้จ่าย ruby ห้าพัน จะได้เครื่องประดับพิเศษของโรซี่นะครับ ก็เลือกได้ว่าจะเอา option อะไร มันเป็น option พวกแบบแหวนทะลุ หนึ่ง แหวนทะลุ cap เลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์แหวน agility อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็แล้วแต่ว่าคุณจะทำแหวน awake อะไรก็กดมาแล้วกัน อ่า มันจะเป็นเครื่องประดับที่หน้าตาเป็นตะเกียงของโรซี่ ผมได้มาแล้วนะ แต่ว่ามันจะแบบว่ายังไงนะ เอ่อ เลือก option ได้นะครับ แล้วก็ทำครบทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ถึงจะได้โรซี่หกดาวหนึ่งตัว คือ quest แม่งยากอะเอาจริงระยะเวลาทำได้ถึงวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ ก็คือมีเวลาทั้งหมด สอง อาทิตย์ด้วยกัน ขยันรีบทำกันหน่อยนะครับ ผมบอกเลยว่า quest แม่งทำนานอยู่นะ ก็คือแนะนำว่าให้กดเอ่อฟาร์มแบบเอากุญแจโยนทิ้งอ่ะแบบ auto farm ไปหรือว่าจะเปิดฟาร์มทิ้งไว้แบบปกติก็ได้ ฟาร์มแล้วก็เอาตัวละครเนี่ยมาอัพขึ้น หก ดาวให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะต้องทำถึง สามสิบ ตัว สุ่มกระดานของรักกับกระดานเอ่อไอของรักเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยมันจะมี dungeon ด้วย ลง dungeon ของรักกับเปิดกระดานของรักเนี่ยก็มันจะได้วันละ หก อัน แล้วก็คุณก็จะใช้เวลาประมาณ ห้า วันในการทำไอไอย่อยของรัก สามสิบ สามสิบ ครั้งเสร็จนะครับเอ่อแล้วก็ในส่วนของ กระดานหมากรุกตัวละครเนี่ยยังไงก็สิบวันอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะเสีย ruby topaz อะไรเงี้ยนะครับก็สิบวันอดทนกันนิดนึง แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วมันจะใช้เวลารวมๆกันประมาณสิบวันมันจะช้าสุดที่กระดานหมากรุกเนี่ยแหละ ยกเว้นว่าคุณคุณอาจจะ จ่ายบี้วันอีกเพิ่มอีกวันละครั้งสองครั้งนะครับอาจจะลดลงมาเหลือไปแบบ ห้าหก วัน แล้วก็คุณอาจจะได้พระแม่เร็วขึ้น ซึ่งไอ้หกดาวอันเนี้ยผมว่ามันเอามาเพื่อให้เราเอาไปทำเป็นย่อยของรักมากกว่า เออ คือมันทำมาเพื่อให้เราไปย่อยของรักส่วนของปราสาทวันคริสติเน่เนี่ยคุณจะได้สามตัวในวันอาทิตย์นี้สำหรับบ้าคนที่ทำแต้มได้เกิน สองแสน แต้มแล้ว แล้วก็จบปราสาทระดับ S เอ่อ S ของ Nightmare ได้แล้วเนี่ยคุณจะได้โรซี่สามตัว แล้วก็อัพได้ถึงเลเวลสี่สิบสี่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือคุณต้องเอาไป ย่อยทำของรักทออปชั่นนั่นเอง ประมาณนั้น quest แม่งโคตรยากเลยนะครับ ก็สมแล้วที่เป็น quest โอ Seven Knights นะ แม่งลำบากลำบนเหลือเกิน เอาล่ะ ต่อไปนะครับ มันจะมี quest อีก quest หนึ่งของโรซี่นะครับ คืออันข้างบนเอ่ออันนี้นะครับ อันนี้ให้ทำอะไร คือพอเราได้โรซี่มาแล้วเนี่ยนะครับ ให้ awake โรซี่เราจะได้หินมิดคืนมาฮะสองร้อยห้าสิบ ก็คือ awake ปุ๊บ ได้ สองร้อยห้าสิบ มาทำทุนนะครับ บวกอีก สองร้อยห้าสิบ ก็จะ mid awake ได้ แล้วพอ mid awake โรซี่ก็จะได้ไอ้วุ้นเนี่ยนะครับเอ่อสามดาวมาหนึ่งตัวเอาไว้อัพตีบวกตอนที่ mid awake เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าตีบวก mid awake โรซี่บวกสิบจะได้ soul ของโรซี่อีกหนึ่งร้อยชิ้นนะฮะ โอเค นี่ก็คือ quest กิจกรรมที่มาพร้อมกับตัวใหม่ของเราก็คือโรซี่หรือพระแม่นั่นเอง กิจกรรมนี้ครั้งที่แล้วผมลืมพูดไปนะครับเอ่อกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมระยะยาวที่ให้เราได้สะสม quest กิจกรรมในแต่ละวัน ที่ต้องทำก็คือจะมีสามอย่างด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง ให้ลงเอ่อการผจญภัยตะลุยด่านเนี่ยห้าครั้งแป๊บนึงนะรอมันโหลดแป๊บนึงนะครับ มันโหลดโคตรนานเลยนะไอ้กระดาษกิจกรรมวันนี้เนี่ยแป๊บนึงนะ ขึ้นสิโหลดเร็วๆ แล้วก็จะมีลง arena ครั้งหนึ่งมั้งหนึ่งหรือสองครั้งนี่แหละนะครับ แล้วก็อีก quest หนึ่งคือจะให้ลงไอ้ Dungeon Mercenary อันใหม่วันละสองครั้ง แล้วมันจะได้ให้เราเอ่อไปกดเหรียญสามครั้งสะสมแต้ม มันจะขึ้นไหมเนี่ยวันนี้นะฮะ โอ้โห กดไม่ขึ้นเลยว่ะ ไอ้ดอกไม้เนี่ยนะครับท่านผู้ชม มันกดขึ้นยากมากเลยอ่ะ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ ถ้ามันไม่ขึ้น อ๋อเนี่ยขึ้นแล้ว เนี่ยมันให้ทำสามอย่างนะครับ อย่างที่ผมบอกไปมีเข้ามาแล้วก็ เอ่อฟาร์มด่านห้าครั้งนะครับ arena หนึ่งหรือสองครั้งเนี่ยแหละ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นลง Mercenary สองครั้ง เสร็จแล้วคุณก็จะมากดไอ้ของขวัญเนี่ยสามครั้งแล้วก็สะสมแต้มไปเรื่อยๆนะครับ มันจะไปสะสมแต้มระยะยาว ของรางวัลค่อนข้างดีนะครับ ดังนั้นอย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับ มีประดับไอ้นี่แบบประดับเอ่อชัยชนะเลือกได้ด้วย ดังนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะ อืม ของระหว่างทางก็ดี มีอะไรอีกว่า มีแพ็กเกจเติมเงินนะครับ แต่ มีแพ็กเกจเติมเงินชิ้นส่วนของป้าโรซี่แต่ผมเติมไปครบแล้วอะ <laughs> มันไม่มีให้ดูแล้วอะมันมันไม่ขึ้นให้ดูแล้ววะ จริงปะเนี่ย จริงเหรอผมเติมไปหมดแล้วแล้วมันไม่ขึ้นให้ดูเลย
어, 아이템 좀 바꾸셔야겠다.
ชิบหายแล้ว เอาจริงเหรอมันไม่ขึ้นให้ดูเลยเหรอวะ นานด่าเขาเลย เออท่านผู้ชมมันมันมันหายไปเลยว่ะเอาเป็นว่ามันมีเอ่อชิ้นส่วนโรซี่นะครับซึ่งชิ้นส่วนโรซี่มันจะแถมมาพร้อมกับเอ่อชิ้นส่วนสุ่มของ Old Seven Knights ด้วยนะฮะเอ่อใครที่ยังไม่ได้เติมแพ็คนั้นก็เติมได้นะครับแต่ผมเติมไปครบหมดละเพราะว่าจะเอาชิ้นส่วนมาทำพระแม่แล้วก็ชิ้นส่วน Old Seven Knights ด้วยคือพวก Old Seven Knights มันหายากครับส่วนใหญ่แพ็กเกจไอ้พวกที่มันเป็นชิ้นส่วน Old Seven Knights ผมจะเติมนะอืมรวมๆกันสักรู้สึกจะ สามพัน บาทมั้งอืม สามแพ็ครวมกันรู้สึกประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับก็ผมเติมไปเรียบร้อยละ อันนี้ก็เป็นแพ็คพิเศษนะครับสำหรับใครที่กำลังตีประดับนะครับก็มีแต้มกันแตกมาให้พร้อมๆกับหินสี่สิบอันเอาไว้ให้ตีประดับเอาไว้กันเอง ถามว่าคุ้มไหมก็ใช้ได้อยู่นะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยก็อันนี้ก็สองร้อยกว่าบาทก็พอใช้ได้นะครับที่เหลือก็เป็นแพ็กเกจเก่าๆหมดละแพ็กเกจใหม่ผมเติมไปครบหมดแล้วนะ <laughs> เรื่องเลยเอาให้ดูไม่ได้นะครับแพ็กเกจใหม่เติมไปครบหมดแล้ว <laughs> ได้ประดับประดกประดับอะไรมาครบเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วก็ใครที่สมมุติว่าจะทำประดับ Awake เนี่ยมันจะมีอันนึงที่ซื้อได้สำหรับใครที่รีบนะฮะ เออคืออันนี้นะฮะ มันสามารถซื้อไอ้ประดับ ได้สิบครั้งนะครับวงหนึ่งประมาณเจ็ดร้อยมันโคตรแพงเลยแต่ผมซื้อไปสองวงนะครับเพื่อจะทำประดับ agility กับประดับเอ่อสิบห้าทะลุสิบทะลุยี่สิบอ่ะนะทะลุแคปเลือดเออผมเร่งๆนิดนึงนะครับผมอยากทำประดับให้มันแบบมีตัวหลักๆครบๆนะก็เลย กดสนับสนุนเกมมาหน่อยนะครับใครที่อยากซื้อประดับนะครับใครอยากมีประดับ awake อยากรีบทำอยากเก่งเร็วไอ้ตรงนี้เนี่ยให้คุณซื้อได้สิบวงด้วยกันนะฮะไออันขวานี่ไม่คุ้มครับหาในเกมค่อนข้างง่ายนะครับอันนี้มันเป็นประดับเก่าแล้วพวกประดับเลือดหรือหนึ่งได้หนึ่งครั้งพวกแคปเลือดอะไรพวกนี้อันนี้จะเป็นประดับพวกแบบทะลุหนึ่งประดับ agility นะฮะประดับตีสองครั้งอ่าประดับ พี วี อี อะไรต่างๆหรือว่าประดับทะลุแคปเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอามา awake เนี่ยอยู่ที่อันซ้ายซื้อแพ็คนี้ได้นะครับซื้อได้สิบครั้งต่อ ไอ ดี หมดหรือยังวะ เอ่อ costume อาทิตย์นี้รู้สึกจะไม่มีนะ ผมดูแล้วรู้สึกจะไม่มี costume
정성 이 최 고의 아름다움이.
อ่าเหมือนจะไม่มี costume อะไรมาใหม่นะครับอาทิตย์นี้น่าจะหมดละ คืออาทิตย์นี้มันเน้นการมาของโอซิสซะส่วนใหญ่นะครับที่เหลือก็มีอยู่แค่นี้แหละ เอออาทิตย์นี้ลดราคาการตีบวกนะครับของรักกับการอัปเกรดของรักด้วยทองใครจะทำอะไรเกี่ยวกับของรักนะฮะของตัวละครก็
혼 돈과 절망 을
อาทิตย์นี้ลดราคาอยู่นะครับ
질 서와 희망으로.
อืม หมดยัง เช็คแป๊บ ครบ แต่วันนี้ผมน่าจะพูดครบนะกิจกรรมกิจกรรมอีวงอีเวนต์ครบหมดแล้ว โอเคฮะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ยังไงผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับทีมสถานะเนี่ยตอนแรกว่าจะทำอาทิตย์นี้แต่เดี๋ยวรอทำเอ่อพระแม่ซึ่งคิดว่าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมน่าจะเอาพระแม่มาลองได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเคลียร์ quest เคลียร์อะไรเสร็จแล้วก็เดี๋ยวได้พระแม่วันอาทิตย์นี้เนี่ยผมน่าจะจัดทีมสถานะแบบใช้พระแม่มาลองเล่นให้ดูนะครับแต่เดี๋ยวทำไกด์ให้ดูทีเดียวเลยสำหรับทีมสถานะสำหรับใช้ไต่ พี วี พี สำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่สนใจจะทำทีมสถานะนั่นเองสำหรับวันนี้แอดก้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์ subscribe ด้วยส่วนใครอยากติดตามกลุ่มนะครับ Facebook ของกลุ่มเกาหลีหรือว่าจะติดตามเนื้อเรื่องที่เพจ The Terra Library ผมใส่ลิงก์รายละเอียดต่างๆเนี่ยไว้ในส่วนของรายละเอียดคลิปนี้แล้วเลื่อนลงไปดูได้นะฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย